สบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้ก็พบกับต้นกล้าคือเก่าพี่น้องพบกับต้นกล้าคือเก่ามื้อนี้ต้นกล้าสิมาเฮ็ดผัดกะเพราพี่น้องนั่งเผาหม้อซื่อๆบ่ได้เฮ็ด <laughs> น้องสาวเป็นคนเฮ็ดพี่น้องเอ้ยบ่แม่นบ่ต้นกล้าเฮ็ดนั่งเผาหม้อซื่ออยู่เรือนครัวพี่น้องมื้อนี้ต้นกล้าก็สิมื้อหาสะนีป่าพี่น้องต้นกล้าสิมื้อหาสะนีป่าเมื่อลกกาดำนาพี่น้องเพราะว่าฝนตกแล้วพี่น้องแต่กี้ว่าแต่กี้ว่าไปสวรรค์พี่น้องไปไปสวรรณเขต ไปหาหมอพี่น้องตะกี้ไปหาหมอ สุดท้ายก็บ่ได้ไปพี่น้องฝนตกแห้งแห้งทางเปื้อนโอ้ยทางออกไปก็ยากเพื่อสิออกไปฮอดทางดำพี่น้องทางบ้านบ่าวต้นกล้าทางดินแดง เพื่อสิออกไปฮอดทางดำไกลเติบพี่น้องยามมันสวยตอนนี้มันก็แปดโมงแล้วพี่น้องเพื่อไปฮอดมันก็สิเพื่อไปฮอดสวรรค์ก็ประมาณสิบโมงประมาณประมาณนั้นแหละประมาณสิบโมงเพราะว่าจากบ้านบ่าวต้นกล้าออกไปก็เป็นชั่วโมงปลายแล้วพี่น้องทางเปื้อนแห้งแบบนี้บ่ไหวแล้วก็ย้านฝนตกห้ามกลางทางอีกแน่แล้วก็โอ้ยหลายๆอย่างพี่น้องเพราะว่าขี่รถจักรไปถ้าฝนตกมันก็สิลำบากก็เลยว่าบ่ได้ไปพี่น้องเอาเป็นว่าบ่ได้ไปมื้อใหม่สิไปพี่น้องประมาณวันจันทร์มื้อนี้ก็วันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ก็บ่แน่ใจแต่เขาบ่ได้เปิดคลินิกก็เลยสิไปวันจันทร์พี่น้องเปลี่ยนเป็นวันจันทร์ฟังเบิ่งวันจันทร์ถ้าฝนบ่ตกว่าต้นกล้าก็สิไปเอายามากินพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ยากินหมดแล้วพี่น้องบ่ได้กินยาอดอยู่ซื่อๆอดไว้เจ็บอยู่แต่อดพี่น้องหมดยาแล้วก็เจ็บอดไว้ถ้าไปวันจันทร์กินแต่น้ำต้มพี่น้องตอนนี้กินต้มฮากไม้ถ้าไปก่อนคนๆพี่น้องมันสิไหม้หม้อผัดกะเพราพี่น้องปลามันสุกก่อนน้องสาวเป็นคนเฮ็ดพี่น้องบ่าวต้นกล้านั่งเฝ้าหม้อซื่อยามมันไหม้หม้อก็เลยนั่งเผาน้องสาวเพิ่นปรุงไว้เรียบร้อย กินข้าวแล้วก็หลังจากที่กินข้าวแล้วก็สิมื้อหาสิเมื่อหาสนีปลาพี่น้องเมื่อลกกาดำนาหลังจากที่กินข้าวแล้วก็สิเดินทางเมื่อพุธจากบ้านของบ่าวต้นกล้าไปหาบ้านสนีปลาก็ประมาณสามสิบลักพี่น้องประมาณสามสิบลักไกลเติบทางเพื่อนเปื่อนพี่น้องแบบว่าทางออกไปนะจากบ้านบ่าวต้นกล้าหาบ้านสนีปลานะไกลเติบแล้วก็ทางก็เปื้อนแห้งฝนตกขี้ตมหลายสิเป็นอะไรไปเบิ่งกันพี่น้องจักสิไปล่มอยู่หม้องใดพี่น้องทางขี้ตมมื่นมื่นทางไปตอนนี้ประมาณเวลาแปดโมงพี่น้องป่านนี้สนีปลาลงไปลกกาแล้วพี่น้องบ่าวต้นกล้าสิลงไปนำหลังพี่น้องเมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งๆพี่น้องอ่าอ่ามาทั้งฝนตกทั้งฟ้าแตกฟ้าแตกก็เสียงดังแห้งๆแบบดังปังใกล้ๆเลยพี่น้องแสงฟ้าเหลื่อมหลับตาไว้ก็ยังเห็นยังหูเมื่อแมบแมบจนสั่นพี่น้องตื่นเสียงฟ้าเหลื่อมถึงเสียงฟ้าแตกสั่นจนสั่นตื่นแฮงเป็นตาย้านแฮงอะลิตอนนี้มันกำลังสิสุกพี่น้องอืมหอมอะลิพี่น้องเอ้ยหอมหอมหอมปาดคือหอมแท้วะคนเบื้องซ้ายพี่น้องเอาเบื้องซ้ายจับจ่องคนเบื้องซ้ายบ่ถนัดปานใดเดี๋ยวซีนหมูเหี่ยลงแต่หม้อกระทะเด้อพี่น้องบ่ได้กินซ้ำหอมเป็นตาแซ่บหอมเตะดังตวดๆหมูสับพี่น้องโอ้ยมันติดจ่องอันนี้เป็นหมูสับซื้อมาแพ็คหนึ่งร้อยบาทพี่น้องหมูสับแพ็คละร้อยบาทแพ็คหนึ่งร้อยบาทซื้อหมูสับ กินสองสามมื้อพี่น้อง กุมอยู่สองสามมื้อประหยัดกิน ก็ยังบ่ทันหมดเลยพี่น้องเอ้ยยังยังอยู่หน่อยหนึง ไว้ผัดมื้อหน้า หมูสับซื้อมาจากบ้านหนองบัว เป็นแพ็คเรียบร้อย มาพี่น้องมากินข้าวนำกันพี่น้องโอ้ย หอมจุดตัวพี่น้องหอมไปห้วย จะแสบเลย ก็ หอมตีดังขนาด ผัดกะเพราแบบบ่ได้ใส่บักพริกพี่น้อง ผัดกะเพราบ่ได้ใส่บักพริก ใส่เครื่องหมาก <laughs> เพราะว่ากินเผ็ดบ่ได้พี่น้อง บ่ได้กินเผ็ด อืมแซ่บ อยากสิบอกว่าแซ่บแซ่บ แซ่บอีหลีอีหลอ ขนาดบ่ใส่พริกยังแซ่บพี่น้อง มาพี่น้องกินข้าวเช้านำกันพี่น้อง เรายังบ่ทันกินข้าวเช้า กินในบ่าวต้นกล้าพี่น้อง แซ่บแห้งพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้พี่น้องพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าสิหาสาวสนีปลาพี่น้องสิเมื่อดำหน้าลูกกาซอยสนีปลาพี่น้องพอคลิปหน้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามรับชมบ่าวต้นกล้าตลอดไปพี่น้องบ๊ายบาย